สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามา กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดผักขุดหญ้ากันนะครับ FC เนาะ ขุดผักกันนะ ปะ ใกล้ถึงเวลาแล้ว ขุดผักขุดหญ้า เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำนะครับผม FC เนาะ ถึงเวลาขุดผักขุดหญ้ากันแล้วนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มา ตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ ที่มา ตามคลิปนี้นะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดผักกันนะครับผม ช่วยเข้ามาให้กำลังใจช่องโจ้สายลุย ช่วยเข้ามาติดตามคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราขุดผักขุดหญ้ากันนะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับผม ขุดผัก ขุดผัก ขุดผักเด้อ FC เด้อ การขุดผักกันนะครับผม FC นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม กากันอยู่บ้านนะครับผม FC นะ ขุดผักขุดหญ้ากันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม การขุดผักขุดหญ้านะครับผม การอยู่บ้านนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน มาติดตามคลิปนี้ ที่มา กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ช่วยเข้ามา ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขุดผักขุดหญ้านะครับ นี่ก็กกผักหวานนะครับผม FC เนาะ กกผักหวาน นี่นะครับผม ผักหญ้าสวนครัวนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับ เธอให้มาติดตามคลิปนี้ อย่าห้ามโฆษณากันนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปปิดน้ำกันนะครับผม เราขุดเสร็จแล้วนะครับผม ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ